สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ก็เป็นครั้งแรกครับผมนะที่ผมมาลองเล่นเซิร์ฟ JP ดูบ้าง ซึ่งที่เหตุผลที่เปิดกาชานี้เพราะว่าผมอยากจะทดสอบดวงตัวเองก่อนว่า ใน หก ปีที่จะมาเซิร์ฟ global ในอนาคตเนี่ยมันจะมีดวงไหม ก็เลยจะมาทดสอบดวงในนี้กันก่อนครับผมนะ แล้วก็มาเหมือนแบบมาดูทัวร์ก่อนว่าเออตัวละครใหม่เนี่ยมันเก่งไหม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาดูโอครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญของผม ที่เราคุ้นเคยกันดีครับนั่นคือบอลดาร์กเพลย์ครับผมนะเอาเสียงเลยครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
มีตบมือเนี่ยวะ
ก็ <laughs> ไม่มีเตรียมตบ
เออ
อ่าก็ขอบอกก่อนแล้วกันว่าเราไม่ได้เปิดเราจะเปิดกันทั้งคู่นี่แหละครับ
นะสวัสดี
แต่ว่าคลิปนี้ผมขอเปิดแค่โกคู
ใช่ครับ
ยู ไอ ถ้าใครอยากจะดูผมไปเปิดคลิปเอ่อเปิดกาชาเบจิต้าเนี่ยไปดูที่ช่องบอลได้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม
ใช่
โอเค
ลงสองช่องเลย
อ่าลงสองช่องอ่าจะได้ตีตลาดไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวละครหน้าตู้เนี่ยมีอะไรบ้างครับผม มี ยู ไอ นะฮะ อ่านความสามารถมันแป๊บ
ซุปเปอร์ตัวละคร
<laughs> เอ่อ ความสามารถของมันคือจะเป็นตัวละครไอ้นี่นะครับผมเป็นสีฟ้า เป็นผู้นำตัวใหม่มีราชิรัสอเวคิงกับเป็นผู้นำตัวแทนจักรวาลเจ็ดครับผม
ใช่
อ่าไปที่ร่างแอลอาร์
อือฮึ
เลย ถือว่า art สวยมากครับผม โอ้โห
art สวยมาก ผมมันผมมัน
art สวยจริง
ผมมันเรืองแสงให้ด้วยอ่ะ
เออ
ผมมันผมมันขาวอ่ะ
โคตรสวยอะแล้วก็ความสามารถเอาถ้าไม่ตายก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ตายคือจะตี Colossal Damage Enemy มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการตีคีหนึ่ง turn นะผม แล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่ก็ Mega Colossal
ใช่
แล้วก็เหมือนกันเลยครับผม ตีคีเหมือนกัน แล้วก็ความสามารถ เอ่อ Attack กับ Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในการหลบศัตรู หลบการโจมตีของศัตรูนะครับ รวมถึงทำให้ตาย คีบวกหนึ่งมากที่สุด ห้า ต่อการโจมตีที่ได้ที่หลบไป อ่า ที่หลบไป ยิ่งหลบเยอะก็ยิ่งคีบวกง่ายขึ้นที่ทำให้ตายง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อการโจมตีที่ที่หลบ อืม ใน turn เดียวกันนะผมนะ ก็สามารถ stack tank stack ได้ไหม stack การ tank ได้ไหม
stack ได้
stack ได้เนาะเออ
ยิ่งหลบเยอะยิ่งยิ่ง defense ขึ้น
เออ
infinity เลยอ่ะ โคตรโหดอ่ะ
โคตรโกงครับผมนะ แล้วก็มีโอกาสปานกลางในการยิงถ้าไม่ตายอีกครั้งนะครับผมนะ อันนี้มันน่าจะรวมกันด้วยแหละ แล้วก็
รวมหมดเลย
เอ่อ เอ่อ เพื่อนเราที่โจมตีใน turn เดียวกันเนี่ย ก็จะมีโอกาสรอดจาก เค โอ ก็คือโดนยิงนัดเดียวตายครับผมอันนั้นอ่ะ มีโอกาสรอด แล้วก็จะชุบชีวิต
ใช่ ชุบชีวิตได้
ชุบชีวิต เออ แล้วก็รีเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเลือด
มันคล้ายๆกันสองตัวเลยใช่ของเบจิต้าก็เหมือนกัน
อ่า คล้ายๆกันนะครับสำหรับเบจิต้าโกคูก็เบจิต้าก็ทำได้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครชอบตัวไหนมากกว่า
ตีคีก็ได้
เออ
ใช่
เลือกเปิดได้ เมื่อเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่า อ๋อ จะใช้ได้ต่อเมื่อเลือด ใช่ไหม เมื่อเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่า
มากกว่า
อ๋อมา
active เหรอ
ไม่ใช่ active เดไอตอนชุบชีวิตเนี่ย ชุบชีวิตได้ต่อเมื่อเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่า
น่า
แล้วก็หลังจากถูกโจมตีสามครั้ง
น่าจะต่ำกว่าปะ
อืม หลังจากถูกโจมตีสามครั้งในแค่แค่ครั้งเดียว และ Active Skill ของมันนะผม Active Skill ของมันก็คือ อ๋อ มันไม่เหมือนเบจิต้าเนาะ เบจิต้าจะเปลี่ยนร่างไปอีกร่างหนึ่งเลย แต่มันโกคูจะใช้เฉยๆ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็จะใช้ท่าไม้ตาย ultimate ใส่ enemy ครับผม แล้วก็ใช้ได้ต่อเมื่อ
ต่อยหน้า
ใส่หน้าเลย แล้วก็จะใช้ได้ต่อเมื่อเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่าใช้ได้จาก turn ที่สี่ครับผม เก่ง เก่งจริง
เก่งมาก
และข้างตู้ก็คือโกฮัง
หลบก็มี คีก็ได้
หลบมีตีแรงเก่ง
ทำทุกอย่างอ่ะ
เออ มันเก่งมากอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดู ของโกฮังกันบ้าง เป็นผู้นำ
โกฮังพิกโร
โกฮังพิกโกโลแล้วก็มีโกฮังฟรีเซอร์ด้วย ซึ่งจะคนละอย่างกันนะ
อยู่ในตู้เบต้าใช่
สามารถใส่คู่กันได้ แต่ใส่คู่กันได้
ใช่ใช่
ก็มันจะเป็นของเบของไอ้อะไรนะ ของไอ้ฟรีเซอร์เนี่ยจะเป็น Battle of Wits ครับผมนะ เป็นผู้นำ แต่ว่าของทางโกฮังเนี่ย ของโกฮังปิกโกโลเนี่ยจะเป็นสายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ Bond of Master and Disciple Category คีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวกหนึ่งร้อยสามสิบนะ
อืม
ถ้าไม่ตายมันคือ Attack เอ่อเพิ่มพลังโจมตีหนึ่ง turn แล้วก็มีโอกาสปานกลางในการตีคีห้าสิบไอ้ medium chance นี่ประมาณเท่าไหร่วะ medium chance ประมาณ
สามสิบมั้ง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการตีคีก็คล้ายๆ โอ้ทำไมเดี๋ยวนี้มันตีคีแล้ววะ ตีคีในท่าไม่ตายได้แล้วนะเนี่ย ปกติไม่ค่อยมี
ใช่
นี่คือการันตีเลยครับ
พาสซีฟใหม่เลย เอฟเฟกต์แม้ตายใหม่เลยเนี่ย
เออ เออ โกงมาก แล้วก็ Attack กับ Defense บวกยี่สิบ Passive ของมันนะฮะ Attack กับ Defense บวกยี่สิบ ตั้งแต่เริ่ม turn มากสุด แปดสิบ ก็จะบวก Attack กับ Defense บวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในการ stun ศัตรูที่ถูกที่ที่โจมตีไปเมื่อใช้ท่าไม่ตาย อ๋อ ตีคิใส่ตัวละครที่ติด stun โอ้ เก่งด้วย แล้วก็เพื่อนที่ติดแคทเอ่อจักรวาลเจ็ดนะครับคีบวกสอง Attack กับ Defense บวกยี่สิบ
support ได้
ปลดการ์ดศัตรูเมื่อตีท่าไม่ตายเนาะ ถ้ามีจักรวาลเจ็ดที่เป็นเพื่อนโจมตีใน turn เดียวกัน เก่ง เก่งมาก แล้วก็ข้างตู้เราก็มีบูบูฮัง
ใช่
อ่า บูฮังตัวนี้ก็เก่งครับผมนะ มันรี
บูฮังนี่เก่งนะ
เก่งมาก ตอนใช้ใน จี บีนี่คือฟินมากเลยครับ
ตัวร้ายที่เก่งมาก
<laughs> ดีใจที่ได้ แล้วก็โกฮังครับผมนะ แอล อาร์ โกฮังหนึ่งในตัว meta ตลอดกาลของเราตอนนี้มันก็ยังเก่งอยู่ครับ แม้จะมีตัวอะไรมา มาใหม่ก็ตาม
ใช่
มันก็ยังใช้งานได้ดี
โกงตลอดกาล
มันยังใช้งานได้ดีอยู่ครับผม แล้วก็โกคูไซยะสี่โอเคสี่ปี
ใช่ใช่
แล้วก็โกคูไคโยเคน แล้วก็บิว โอเค ตัวนี้บิว
บิว
แล้วก็โกคูตัว
โกคูสอง
แองเจิล แล้วก็ ยู ไอ ร่างเก่าที่ไม่มีใครอยากได้แล้วครับ แล้วก็ฟรีเซอร์ ตัวนี้
เก่าแก่มากเลยนี่ก็เก่าไอ้นี่ฟิเซอร์นี่ก็เก่า
เก่าแก่มาก เก่า โอ้โหไอ้นี่แต่เอามายังพอใช้ได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้เก่งในด่านแบบยาวๆเนาะ มันเก่งในด่านสั้น
ใช่ใช่
แล้วก็ตัวที่มันแบบไม่ติดแบบไม่ไม่กันพวก debuff อะเออ มันเก่งพวกนี้
เอสบีอาร์เล่นได้อยู่ เอส บี อาร์ พอไหว
เออ โอเค มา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 อ่ะ นี่คือทั้งหมดนะผมนะ
มา
มาเดี๋ยวเราก่อนอื่นเราจะไปขัดดวงในการเปิด <laughs> friend
เปิดเฟนอีกแล้วได้
เราจะเปิด เปิด friend สิโอ้
เปิดตู้เฟน
ก็ตู้ friend เหมือนเป็นการขับไล่ความดวงไม่ดีออกไป เฮ้ยทำอย่างนี้หลายรอบแล้วได้หลายรอบแล้วนะ
ขจัดความเกลือ
อย่าดูถูกนะครับผม
ผมไม่ค่อยได้ทำนะเปิดตู้เฟนเนี่ยไม่ค่อยได้ทำเลย
ไม่บางทีเราเปิดตู้ friend แล้ว แอล อาร์ ไหลไง แอล อาร์ ไหลออกไปแล้วอะกลัวเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อ๋อ นำโชคเหรอ
แต่รอบนี้ไม่มีอะไรถือว่าสบาย โอ้ เอส อาร์ ออกไม่เป็นไร โอเคมาพร้อมพร้อมพร้อมรอบแรกเราเปิดกันแบบไม่กดสูตรอะไรทั้งนั้น
ผมเปิดก่อน
รอบแรกมาแบบไม่กดสูตรอะไรทั้งนั้นมา บอลพร้อมยัง
เปิดตู้เฟนอยู่พี่
โอเค
โอ้โหซาตานโคตรรวยมา
รวยรวยมา
พร้อม
มานะสามนับเองนับเองสามสองหนึ่งไป แอล อาร์สักตัว
มาเลย
เพราะผมเป็นผู้เล่นใหม่ไง ยังไม่ค่อยจะหวังอะไรมากเท่าไหร่
เออ
เอาให้ได้ตัวหน้าตู้สักตัว
ตัวอะไรก็ได้
บิวมากับใครไหมมาคนเดียววะบิวโอ้ย
โอ้โห ผมบินคนเดียว
เอ้ยบิวคนเดียวมีโอกาสวิทย์มานะเว้ย หรือไม่มา
ผมบินคุยคนเดียวเลย
โอ้ไซยะหนึ่งสีลุงมันจะได้อะไรมาเนี่ย
ผมบิน ผมโกคูบินอยู่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไซยะหนึ่งสีลุงเนี่ย มันจะมีอะไรไหมเนี่ยโอ้โห
สายสอง
โอ้โห
แพ้สองว่ะ
เกลือแหลกอ่ะเกลือแหลกเลยอ่ะโอ้ โอ
ชึบ้ ชึบอือหืออือหือ้
โอ ยโอ้
เออเฮ้อ โกหังโอ้โห
โอ้ยไม่อยากพูดอะไรเลยโอ้โหโอชิเนียโอชิเนียเชนลอนได้
อ่ะ อ่ะ อ่ะโกหังอัลติเมท
โกฮังอัลติเมทสี่ไอตัวไหนวะ
เก่าแก่สีฟ้าแล้วเก่าแก่
ได้ได้โอชิเนียเชนลอนไอตัวผู้หญิงอะ
อ๋อ อันนั้นก็
เชนลอนตัวผู้หญิงอะ
ถือว่าพอโอเคนิดนึงนะ
โอ้ยแต่ ยังไม่มีแนวทางการจัดทีมมาเลย
แต่ทีมทีมไม่ได้ครบจัดทีมยาก
ทีมไม่ได้ เออจัดยากจริงแล้วตอนนี้คือเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่คงไม่ได้ใช้มา
โอ้โห
โกคูมากดสามรอบเนี่ยโกคูขอห้าทีมา
มาผมก็สูตรบ้าง
โกคูขอห้าทีกดห้าทีไปโกคูขอห้าที
โกคูมาเหอะโกคู ผมว่านะโกคูครับ
มาพร้อมเปิดยังโกคูขอห้าที
หนึ่ง สองผมสามทีแล้วกันนะ ผมสามที
มาโกคูมาโอเค
มา แล้วผมนับ
กดค้างอ่าน้ำนับเลย
สาม สอง หนึ่งโก้
ไป โกคูขอห้าทีมาโกคูขอห้าทีมาดิ
นี่มันมันก็ชูนิ้วห้านิ้วเนี่ยห้าทีห้านิ้ว
เออโกคูขอห้าที <laughs> ก็นี่ไงถึงเล่นนี่ไง
โอ้โห
มาชาร์จหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าทีจัดไปห้าทีเข้ากับห้าวิมา
อ้าว
เล่น
<laughs> ผมเปิดกาชาไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ได้สายสามว่ะไม่ไม่นี่คือเล่นเฉยๆ
เฮ้ยผมสยาก๊อตว่ะ
เฮ้ยสายก๊อตสายสาสายไอเอสสามตัว
เอาว่ะ
โอ้ผมได้สายสามเฉยๆเองอะสายสามบวกสี่รุ้ง
ใช่
ไม่ได้อะไรเลยเหรอวะเฮ้ยมันจะเกลือเกินไปแล้ว
เอส อาร์ มาหรือยังเอ่ย
เฮ้ยไม่มีสักตัวเลย
เฮ้ย แอล อาร์ มา
เฮ้ยทำไมบอลมันดวงดีจังโอ้โห
แต่เป็นสี่ปีว่ะเป็นสี่ปีว่ะ
โอ้ยอย่างน้อยก็ดวงดีปะวะ
ได้อยู่นะ ดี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 
ของผมได้นี่ของผมได้โกคูสายนุกได้โกคูสายนุก
ได้แอลอาร์ แล้ว โอเคแล้ว อุ้ยได้แคลเคนโกคูด้วย
โกคู โอ้โหดีว่ะ
อันนี้ดีดีดีจัดดีจัดกดทางได้เลยเนี่ย
โอ้ โอ้ดีเกินดีเกิน รอบนี้ไม่ดีเลยรอบนี้ไม่ดีเลย
สลับกันไง ได้อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้โกคูสายนุกอะที่มันเป็น อี ซี เอ แล้วมันเก่งๆหน่อยอะ
อ๋อสีเหลืองเหรอ
สีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สีฟ้าสีฟ้า ไอแองเจิลนะแองเจิลแองเจิล
อ๋อ โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเปิดเฟนอีกรอบคือรู้สึกว่าดวงหมดเกลี้ยงเลยทำไมดวงหมดเกลี้ยงขนาดนี้วะ
ไอผม มันตีสองผมโอเคว่ะ โคตรเยี่ยม
โอ้ดีดีเกินว่ะได้ แอล อาร์ ด้วยไง แอล อาร์ ออกด้วย แอล อาร์ แตก
ใช่
แต่ แอล อาร์ เราไม่แตกเลย โอ้ยมาเมื่อกี้โกคูขอห้าทีไม่ได้วะ ฮะโกคูขอห้าทีไม่ได้เหรอฮะอ่ะสามทีเมื่อกี้บอล
เปลี่ยนใหม่นะ
เมื่อกี้บอลได้สามที
งั้นผมสลับเป็นห้าทีได้ไหม
อ่ะได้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 มา
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่
มา
ห้า
โอเคมา
โอเค
ไป
เจนับเลย
โอเคสามสองหนึ่งไป อุ้ยรอบนี้มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอ
มาครับ มาโชคชะตา
โอ้ย ไม่มีอะไรเลย
ท่านวิสมาว่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ทำไมมันมากันมันมากันสี่ตัวมันไม่มี combina combination อะไรเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เซนโอมาไหมวะ
no
เฮ้ยสีลุง
no
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากจะร้องไห้ว่ะบอลอยากจะร้องไห้มากเลย
ลางสังหรณ์รู้สึก
ไม่ไม่มีอะไรเลยกู
กระจกแตกหนึ่งที หนึ่งทีเองว่ะโอ้โหตกใจหมดเลย
โอ้โหวิสวิสม่วงโอ้
วิสมุ
อ้า
ตัวที่สี่ ห้าโอ้โห
ไม่ได้อะไรเลย
หกเจ็ด โอ้โหสิบเจ็ด จี ที
สิบเจ็ดทีที
อุ้ยอูบูแดงเช็ดแค่ตัวละครสุดโหด
บูแดงไหนวะบูแดง
อูบุอูบุอูบูแดงอ่ะ
อ๋ออูบูอ๋อนึกว่าบูแดงอ๋ออูบูแดง
โคตรเท่
มารอบนี้ไม่มีไม่มีหวังแล้วโอเคไปหมุนไปหมุนไปหมุน
เออหมุนเถอะ เรา
ไปหมุนแล้วไปหมุนแล้วไปหมุนแล้ว
ความหวังสุดท้ายแล้วเออ
ฉันยังมีความหวัง
หมุนหมุน
หมุนได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตั้งต้องตั้งนี่ต้องตั้ง
เทคนิคใหม่
ยู ไอไอตัวฟรีตัวฟรี
ตั้งอะไรวะ อ้าวได้ผมตั้งบ้าง
ตั้งแล้วเดี๋ยวก่อนเก็บเก็บเหรียญก่อน มาขอตั้งไว้นี่เป็นสักขีพยานต้องได้ดินี่ตัวละครถือดราก้อนบอลหกลูก
เจนี่ยังไม่ได้ดคังเฟสเลยใช่ไหมกาชาโกคูเนี่ย
ยังไม่ได้อะไรเลย
ได้หรือยัง เนี่ยมาตีสุดท้ายแล้วนะเนี่ยมันตีทีสุดท้ายนะ
ยังไม่ได้อะไรเลย อ่าปิดท้ายเฮ้ยมันต้องได้แล้วบอลบอลเชื่อเชื่อมั่น
เออ
มา
มีศรัทธาเข้าไว้นะ
เออศรัทธา
แรงกล้า
มา โอเคมาศรัทธาแรงกล้าพร้อมกันโกคูมาสาม
นับพร้อมกันไหมนับพร้อมกัน สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งไป
ไป เอาเว้ย
มา พลังของศรัทธาทั้งสองคน
เว้ย
มันจะออกไหมเนี่ยมันจะออกไหมโอ้โห
กูจะร้องไห้
ไอห่าเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาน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 
เอาว่ะดูคังเฟส
เฮ้ยนานนานนานเฮ้ยเฮ้ยต้องมาแล้วว่ะ
โอ้ของผมไซยะหนึ่งธรรมดาห่าเอ้ย
นานต้องนานแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะปิดท้ายด้วยคลิป
โอ้โห
จะปิดท้ายด้วยดีๆเปล่าดีๆหน่อยดีๆดีๆ
สาม สี่
โอ้แอล
ห้า
อาร์ บูสวย
ไอวาบูเหรอโอ้โหเจ๋งว่ะ
แอลอาร์บูบูถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่
โอเคแล้วโอเคแล้ว
พอใจพอใจแต่มันก็ไม่ไม่ตุ้มตามเท่า
ของผมนี่
แอล อาร์ หกปีหรอก
อือหือเพิ่งได้สิบเจ็ด
โอ้
จี ที ไป สิบเจ็ดภาคแซดมาเพิ่ม
อืม อู้ฟาชาลิงยักษ์
ของผมเกลือว่ะ
โอ้ไปจบเลิกเลิก
จบเลิก <laughs> เฮ้ยอย่างนั้นก็ได้ แอล อาร์ คนละคนละตัวนะเออก็ก็โอเคนิดนึงอะนะ
อืม
ได้อยู่
โอ้แม่งเอ้ย
แต่ตัวหน้าตู้ข้างตู้ไม่ได้เลยแม่ง
มีเอ้ยแต่มัน เฮ้ยข้างตู้อ๋อข้างตู้หมายถึงตู้ใหม่ใช่ไหมแต่ข้างตู้ตัวใหม่ไม่ได้เลย
ข้างตู้ตัวใหม่ใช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 ่
ไม่ได้เลยอ่ะ
เรียบร้อยเลยอะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้รีวิวแล้วต้องต้องยืมเพื่อนเอาแล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
หงอยเลย หงอยเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
หงอยเลยกู
global บอลเราต้องรอ global global รอบนี้ไม่มาต้องมาเว้ย
ได้ได้
global จะเปิดกันอีกปะอ่านัดกันก่อนเราจะเปิดกันอีกไหม
รอไปครึ่งครึ่งปี ได้เปิดอีกก็ได้ global
ได้นะ อ่า แต่ครั้งนี้อาจจะสลับกันแบบบอลเปิดโกคูเราเปิดเบจิต้าอย่างเงี้ย
เออสลับกันสลับกาชา
อาจจะมีสลับกันเออ
เผื่อดีขึ้น
อ่าก็ตามนี้ เออแต่ก็ผลสรุปก็คือกาชาโกคูผมไม่ได้เฮอะไรเลยนอกจาก
เออ
แอล อาร์ บู แอล อาร์ บู แอล อาร์ บูเท้งยังพอโอเคยังพอให้อภัยได้
ผมได้เป็นโกสี่สี่ปีก็ช่วยได้ผู้เล่นใหม่ได้ได้ได้อยู่แบกได้
โอ้ยแต่มันก็ เออ ก็เออก็ตามนี้ครับผมนะสำหรับการมา เปิดกาชาดูโอ
เรียบร้อย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดอกครั้งนี้ต่อไปด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องบอลดาร์คเพลย์ครับผมนะ
ครับผม
ก็สามารถไป
ใช่ฝากติดตามช่องเจด้วยนะ
กดมีลิงก์อยู่ description ข้างล่างครับผมนะ ไปตามได้ โอ้โห เหนื่อย เหนื่อยจัด แล้วก็อย่าลืมว่าผมนะ ว่าเรายังมีกาชาเบจิต้าอยู่ ไปสามารถดูได้ที่ช่องบอลได้ขอย้ำอีกทีเนาะ
ใช่
เดี๋ยวก็ไว้ก็แปะลิงก์ไว้ข้างบนด้านขวาไปกดดูได้เลย ถ้ามันทำได้นะ โอเคก็ตามนี้ครับผม โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย